ฝากมาต่อยได้นะ50 ดาวต่อต่อยหนึ่งครั้งมา50 ดาวต่อหนึ่งครั้งจะต่อยให้ <laughs> สวัสดีขวัญใจค่ะ สวัสดีค่ะ เธอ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 ลงมา เธอลงมา
อืม
เธอลงมา เธอลงมาเร็ว
อืมทำไมครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ห้ามสวน เธอห้ามสวน เอ้ย ห้ามสวนดิ เอาขึ้นรถ ขอบคุณแม่ลูกจัน1,000 ดวง ขอบคุณครับคิดถึงคิดถึงคิดถึงขอบคุณครับอันนี้ต้องต่อยด้วยปะเนี่ย
อืมเกมเป็ด
<laughs> อันนี้ต้องต่อยด้วยปะ แม่ต้องต่อยลูกชายไหมคะ เกมเป็ดเหรอ
เกมเป็ด
เธอ โอเค ลองเล่นก็ได้
แต่เดี๋ยวรอดูกันว่ามีคนหรือเปล่านะแต่ตอนเนี้ยเอาลงไงเนี่ย
โอเค ต้องตีจนตายเลยหรือเปล่า เธอรู้ปะ
อืม
ค่าต่อยเธออะ50 ดวงต่อหนึ่งหมัดอะถ้า1,000 ดวงมันกี่หมัดอะ
20มันเนี่ย
20เหรอ
อืม
มาดิ มาดิ เอ้า
ส่งดาววันแรกของปีให้สวยสวยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ มามา หนึ่ง เอาเธออย่าสวน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าโกงเธออย่าสวน เธออย่าสวน เธออย่าสวนเขา เขาต้องต่อยเธอไม่ใช่เธอต่อยเขา สอง สาม
โดนสวนมันอะมาให้ทุกหมัดอะดูดิ
สี่
คืนทุกหมัดอะ
หกเจ็ดแปดเก้าเฮ้ย เก้า 10 11 12 12แล้ว 13 14 15 15
เป็นจะมันจะพอดำกูกอดมา
เธอ15แล้ว16 17 18 19เฮ้ยอย่าพึ่งดิ18แล้ว เฮ้ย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 ใจเย็นเธอใจเย็นใจเย็น18 19 19แล้ว 20ครบพอดีป่ะไปกันเถอะเธออย่าโกงเธอไม่ได้ดาว เธออย่าต่อย ว้า
ลำเขาเรียกว่าลำหมัด
เธอ
อืม
เธออย่าต่อยเขา เธอไม่มีค่าจ้างเธอจะมาต่อยเขาได้ยังไง
ทำไมอะ อ้าวป้องกันตัวไง
เขามีค่าจ้างเขาก็ต้องต่อยเธอได้
อีก20หมัดจัดไปสวยๆ
ขอบคุณค่ะ เธอเขาส่งเกตก่อนเธอเขาส่งเกตอยู่
เธอเพิ่งส่งไปไม่ใช่
หนึ่งหมัดแล้วอีก20หมัดจัดไปค่ะ สงสัยแม่คิดถึงลูกแหละ 2 3 4 5 6เอ้ยเธอจะต่อยเขา5แล้ว5แล้วนะ
<laughs> หลบ หลอกหลบ หลอกหลบ
เดี๋ยวมาก่อน6 7 8 9ห้ามอาวุธสวน
<laughs> หลบ
เอ้ยอย่าต่อยคืน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูกอดมาแฮท คิงมาแชมป์อยู่ที่เอวก็พบ
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้กี่หมัดแล้วอะ เมื่อกี้กี่หมัดแล้ว11ลงมา ลงมา
หลอกหลบ
12
หลอกหลบ
เร็วๆ12 13 14 14แล้ว เฮ้ยเฮ้ย15 16 7 18 19 20แถม เอ้ย ไอ้อ้วน อย่าต่อยเบืองยา เบืองยา
โคตรลำอ่ะรัวจัดอ่ะหมัด
เหมือนแค้นอะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ